สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราเจอหัวข้อว่าสงครามวัคซีน ไม่ได้หมายความว่าคนอเมริกันแย่งกันไปฉีดวัคซีนนะ แต่จะบอกว่าตอนนี้ไอเดียหรือว่าการปฏิบัติของคนอเมริกัน ระหว่างคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วกับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันเริ่มมีปัญหา แล้วก็เริ่มมีการแตกแยกกันอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดเคสในสหรัฐอเมริกามันเพิ่มขึ้นวันละประมาณแสนเคสทุกวัน หมายถึงเคสที่ติดโควิดใหม่ มันเริ่มกลับมาวิกฤตกันอีกแล้วนะคะ ส่วนคนที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไปโทษว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนแหละเป็นตัวการที่ไปแพร่เชื้อ ส่วนคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็บอกว่าใครว่าล่ะ เพราะว่าล่าสุด ซี ดี ซี หรือว่าศูนย์ควบคุมโรคเขาก็ออกมาพูดว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดโควิดใหม่ในแมสซาชูเซตส์นั้นเป็นคนที่ fully vaccinated เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็เลยมีการโบยกันไปโบยกันมาว่าตกลงว่ามันเป็นเพราะอะไร ตกลงว่าแม้กระทั่งคนไปฉีดวัคซีนก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ติดโควิดใหม่นะ ดังนั้นก็เลยมีการโทษกันไปโทษกันมา ล่าสุดมันก็เกิดดราม่าขึ้นมาเมื่อรัฐบาลนะคะ พยายามที่จะออกกฎให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ หมายถึงยังไม่ออกกฎตอนนี้แต่พยายามทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้าสหรัฐอเมริกานั้นต้องมีเขาเรียกว่า vaccine passport หมายถึงต้องโชว์ก่อนว่าคุณมีวัคซีนแล้วคุณฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเข้าสหรัฐอเมริกาได้ แต่ทีนี้ที่มันเป็นดราม่าก็เพราะว่ามันมีการโต้แย้งกันเกิดขึ้นข้อที่หนึ่งก็คือว่ามันไม่ใช่ทุกประเทศนะที่มีวัคซีน available แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการที่จะเข้ามาทำธุระในอเมริกา แล้วเขาจะทำยังไง เช่นนักเรียนที่จะต้องมาเรียนต่อนะคะ หรือว่าเช่นนักลงทุน หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่เขาต้องการที่จะมา spend เงินที่นี่ หรืออาจจะอยากมาฉีดวัคซีนไปด้วยระหว่างที่มาท่องเที่ยวที่เนี่ย แล้วเขาเข้ามาไม่ได้ แล้วจะทำยังไง ถ้าเกิดว่ามีการบังคับให้มีการต้องฉีดวัคซีนก่อนเข้าสหรัฐอเมริกาอีกอันนึงที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของ fake vaccine cards ตอนนี้มันมีเยอะมากว่าเราจะตรวจสอบกันยังไงว่าไอ้วัคซีน card ที่คนบอกว่าฉันไปตรวจมาแล้วแล้วฉันโชว์ มันจะเป็นบัตรสีขาวๆแข็งๆนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมา มันง่ายมากเลยในการที่จะทำให้มัน fake อะแล้วทางการจะรู้ได้ไงว่าไหนมันเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะ ตอนนี้มันก็ไม่มีใครบอกว่าเราจะตรวจสอบยังไง ต่อมาหลายคนก็บอกว่าแม้แต่คนในประเทศเองยังบังคับให้ไปฉีดไม่ได้เลยเรื่องอะไรจะมาบังคับให้คนอื่นชาวบ้านที่เขาอยู่นอกประเทศแล้วแถมประเทศของเขาไม่ได้มีวัคซีน available มาฉีดวัคซีนก่อนที่จะเข้าอเมริกา ที่ดราม่ากว่านั้นก็คือแล้วชายแดนเม็กซิโกล่ะ พวกที่ข้าม border เข้ามาล่ะเดือนเดือนนึงเข้ามากันเป็นแสนแสนคนเนี่ยไม่ต้องโชว์วัคซีนมันก็มีความย้อนแย้งตรงที่ว่าไอ้คนที่ขอวีซ่าเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยดันบังคับมี restriction มากมาย แต่คนที่ข้าม border เข้ามาว่ายน้ำเข้ามามุดรูเข้ามาสามารถที่จะเข้าได้โดยที่ไม่ต้องโชว์ vaccine card อย่างนั้นหรอ แล้วก็ล่าสุดข้อมูลจาก Border Patrol นะคะ เขาบอกว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นจับ คนที่เข้าชายแดนผิดกฎหมายได้มากกว่า สองแสน คน แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการจับกุมนั้น test positive COVID ด้วยค่ะ และนี้จะแก้ไขปัญหากันยังไงก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ทีนี้ล่าสุดนิวยอร์กก็เป็นรัฐแรกค่ะที่ออกกฎให้มีการโชว์ vaccine card ในการที่คุณจะทำกิจกรรมในร่ม เช่นถ้าเกิดจะไปรับประทานอาหารในร้านอาหาร หรือว่าเข้าจิม หรือว่าจะไปดูหนังอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องโชว์ไอ้ requirement เนี่ยนะคะ รวมไปถึงพนักงานและลูกค้าที่จะเข้าไปใช้บริการด้วย ก็จะเริ่มต้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ หลายคนก็บ่นนะคะ บอกว่ามันก็จะกลายไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโมเดลสำหรับรัฐอื่นๆที่จะทำด้วยนะคะ ว่าโอ้โห ถ้าเกิดนิวยอร์กทำได้ รัฐอื่นๆก็จะทำด้วย ซึ่งมันก็หมายความว่ามันก็จะเริ่มมี restriction ให้เป็นการบังคับว่าให้หลายคนนั้นไปฉีดวัคซีน แต่ทีนี้หลายคนก็บอกว่าโอเค ถ้าเจ้าของร้านบอกว่าไม่อยากให้ฉันเข้าไปในร้านเพียงเพราะว่าฉันไม่ได้ฉีดวัคซีน ฉันก็ไม่ไปกินร้านคุณก็ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันที่ฉันก็จะมีสิทธิ์เลือก แล้วมันก็จะเป็นดราม่าเกิดขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้ล่าสุดเขาก็มีการสำรวจโพลนะของคนอเมริกัน เขาบอกว่าคนอเมริกันนั้นสูญเสีย relationship นะคะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนระหว่างแฟน หรือว่าคนรู้จักเนี่ย เขาบอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันจากการสำรวจประชากร ห้าพันสองร้อยสิบเก้า คนบอกว่าเขาสูญเสียเพื่อนเพราะว่ามีความคิดที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะ แล้วก็ survey เนี่ย เอ่อ เขา survey ในวันที่ ห้า สิงหาคมเนี้ยนะคะ แล้วก็ survey เขาก็ไป survey ต่ออีก หนึ่งพันห้าร้อย คนสำหรับคนที่ไม่ไปฉีดบอกว่าโอเค ถ้าแบบเนี้ยแล้วเขามี restriction แบบเนี้ยมีอะไรแบบเนี้ยเพิ่มขึ้นคุณจะยังคงไม่ไปฉีดอยู่หรือเปล่านะ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็บอกใช่ ฉันก็จะยังคงไม่ไปฉีดวัคซีนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออะไรก็บังคับฉันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ ข่าวจากกรมการกงสุลนะสำหรับประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้โควิดมันก็เริ่มที่จะมีเคสเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็มีบางประเทศที่ห้ามชาวต่างชาติเข้ารวมทั้งคนไทยด้วยนะคะ อัปเดตในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ถ้าหากว่าคุณจะไปคุณก็ตรวจสอบข้อมูลปลายทางด้วยนะคะ แต่มันก็มียกเว้นในบางกรณี ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้อมูลไว้ในความเห็นที่หนึ่งให้คุณสามารถที่จะเข้าไปดูกรณียกเว้นของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งประเทศนั้นๆก็ได้แก่แคนาดา ออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น รัสเซีย สิงคโปร์ แล้วก็เนเธอร์แลนด์ค่ะ เข้าไปอ่านรายละเอียดว่าไอ้ที่เขาไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าแต่มีข้อยกเว้นมันมีอะไรบ้าง เผื่อคุณมีความจำเป็นต้องไปในประเทศเหล่านี้นะคะ ใน ในระหว่างนี้ แต่เราเข้าใจว่าตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่บ้านดีกว่า ดีที่สุดก็คืออย่าออกไปไหนเลยนะ สำหรับเรานะ เพราะตอนนี้ สายพันธุ์เดลต้ามันน่ากลัวมากจริงๆนะคะ รวมถึงโควิดเคสที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็ ตอนนี้มันก็มี work and travel นะ น้องๆ หลายคนเริ่มเขียนเข้ามาถามว่าตอนนี้มันมีเอเจนซี่หลายเอเจนซี่เริ่มเปิดรับสมัครให้มาโครงการ work and travel ซึ่งจะเริ่มมาทำงานในสปริงหรือว่าซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ตอนนี้มันมีหลายเอเจนซี่เขาเริ่มเปิดที่จะรับสมัครแล้วเนี่ยนะคะ มันควรจะมาหรือเปล่าสำหรับเราเนี่ยเราอยากจะเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองให้ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือโควิดโควิดเคสมันหนักมากที่นี่ แล้วก็หลายรัฐก็อาจจะเริ่มมีการล็อกดาวน์กลับเข้าไปปิดเมืองใหม่นะคะ ถ้าเกิดเคสมันสูงขึ้นมากจริงๆ อันที่สองอย่างที่บอกก็คือฉีดโควิดแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการการันตีว่าคุณจะไม่ติดโควิดสายพันธุ์ใหม่อีกนะคะ ดังนั้นคุณต้องตรวจสอบว่าลูกคุณจะไปที่รัฐไหน แล้วจะไปทำอะไรตรวจสอบด้วยว่าตอนนี้โควิดเคสของแต่ละรัฐที่ลูกคุณจะไปนั้นน่ะมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่น้องๆจะมาทำงานก็จะเป็นสวนสนุกใช่ไหมสวนน้ำสถานบันเทิงหรือว่าโรงแรมต่างๆ ตอนนี้มันก็ยังไม่เราก็ยังไม่เห็นว่าจะมีสวนสนุกไหนเปิดนะคะ ดังนั้นไอ้ตามโฆษณาของเอเจนซี่เขาก็ทำให้มันดูน่ามาทำให้มันดูน่าเที่ยวทำให้มันดูเหมือนกับอเมริกา ตอนนี้มันโอเค มันไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิดนะจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็เพราะว่าที่เราเตือนก็คืออยากจะให้แน่ใจว่าน้องมาแล้วไม่ถูกลอยแพลอยแพแล้วก็ไม่ถูกหลอก เพราะเราเข้าใจว่าแต่ละคนนี่ต้องเสียเงินเป็นแสนให้เอเจนซี่มานะคะ แล้วมาแล้วถูกหลอกเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันด้วยที่สำคัญก็คือ คุณก็มีมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดโควิดที่นี่ด้วย แล้วถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยที่นี่คุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใครอะตอนนี้ทุกคนก็ลำบากที่นี่อยู่เหมือนกันนี้ก็ฝากมาที่น้องๆด้วยนะคะ แล้วก็ มี มีชาวโรบินฮูดของอิลลินอยนะอยากจะให้เราช่วยอัปเดตนิดนึงเรื่องของการต่อใบขับขี่โรบินฮูดของรัฐอิลลินอยซึ่งเขาให้ทุกๆ ห้า ปีนะคะ แล้วเขาก็จะมีการสอบใหม่ทุกๆ แปด ปีสำหรับคนที่ต้องการจะ renew ใบขับขี่ ทีนี้แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปสอบในกรณีที่เกิดว่าคุณไม่ได้มีคดีหรือไม่ได้มี ticket อะไรมากมาย คุณก็สามารถที่จะต่อใบขับขี่ได้เลย แต่ในกรณีของน้องคนนี้เขาบอกว่าผมมี ticket เยอะมี speed ticket อยู่ตั้ง สี่ ใบ ทางการเขาก็เลยให้ไปสอบใหม่นะคะ แล้วก็ข้อสอบจะมี สามสิบห้า ข้อผิดได้ แปด ข้อ ซึ่งอันนี้เราก็เลยเอามาอัปเดตให้กับพี่น้องโรบินฮูดของรัฐอิลลินอยฟังด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ทำงานเป็น Delivery นะ เป็น driver ส่งอาหาร ก็อาจจะมีให้ให้ให้ระมัดระวังในการใช้รถด้วย ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะไปนั่งอ่านข้อสอบใหม่นะคะ เพราะว่าอันนี้น้องน้องคนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังมาบอกว่าผมโดน speed ticket ไป สี่ ใบ ก็ทางการเวลาที่จะให้ไป renew เขาก็ให้ไปสอบใหม่ ซึ่งก็ต้องเสียเวลานั่งอ่านข้อสอบใหม่ตั้ง สอง เดือนในการเตรียมตัวนะคะสำหรับใครที่เป็น driver ก็ให้ทราบไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณมี ticket เยอะๆ คุณก็มีสิทธิ์ต้องโดนสอบใหม่เวลาที่คุณไป renew นะคะ ต่อไป มาถึงในเรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการถอนเคสลี้ภัย เราไม่ใช่ทนายความนะบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่ต้องการจะรู้เรื่องนี้นะคะก็ปรึกษาทนายความ Immigration ใกล้บ้านคุณก็ได้ แต่ว่าใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เราพูดไปถึงกรณีที่นายนิมนต์นาแพงเนี่ยเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วหรือ หก ปีที่แล้วเนี่ยได้หลอกลวงคนไทยหลายร้อยคนนะคะให้ไปสมัครทำการลี้ภัย ซึ่งเราพูดไปใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่จะให้การขอลี้ภัยกันได้ง่ายๆ ถ้าใครไม่ได้ดูเทปนั้นเดี๋ยวเราแปะให้ไว้ในความเห็นที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เมื่อมีคนโดนหลอกปุ๊บเนี่ย นายนิมนต์ก็ถูกจับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เคสมันก็ยัง go on ทีนี้น้องหลายคนก็บอกพี่ตอนนี้หนูเริ่มที่จะได้รับจดหมายเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว แล้วก็กลัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากไปนะคะ แล้วเราจะทำการถอนเคสได้ไหมนะคะ ตอบได้เลยว่าได้นะคะ คุณสามารถที่จะทำการถอนเคสได้โดยที่สมมติว่าคุณได้รับจดหมายเรียกจาก ยู เอส ซี ไอ เอส ไปพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ย คุณจะได้รับ case number ของคุณคุณสามารถจะดูได้อยู่ตรงขวามือของเรา แต่ว่าซ้ายมือของคุณตรงนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็น receipt number ที่เริ่มต้นด้วย alphabet นะคะ ภาษาอังกฤษ สาม ตัว แล้วก็ตามด้วยเลขเลขรหัสของคุณเนี่ยนะคะ คุณสามารถที่จะเช็คได้ ปกติเคสลี้ภัยเนี่ยนะคะ มันจะเริ่มต้นตัวอักษรด้วย ซี แซด นะคะ ซี แซด อาจจะเป็น ซี เอ อาร์ ซี ซี เอช ซี เอช เอ็น นะคะ หรือว่า ซี แอล เอ ก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถที่จะเช็คได้ ซึ่งไอตัวเนี้ย ไอตัวอักษร ซี แซด แล้วก็ตามด้วยอีก สอง ตัวเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เคสของคุณอยู่ที่ไหน ซึ่งคุณสามารถที่จะรู้ได้ว่าเคสของคุณนั้นถูกส่งไปที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเริ่มต้นเคสด้วย Z A R ก็หมายถึงว่าตอนนี้เคสของคุณอยู่ที่ Arlington Asylum Office คุณก็สามารถที่จะเขียนจดหมายไปขอถอนเคสได้ที่นั่นนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเคสคุณเริ่มต้นด้วย Z C H นะคะ มันก็อยู่ที่ Chicago Asylum Office ถ้าเริ่มต้นด้วย Z H N ก็เคสคุณอยู่ที่ Houston Asylum Office นะคะ ถ้าเริ่มต้นด้วย C L A ก็คือเคสคุณอยู่ที่ Los Angeles Asylum Office นะคะ ถ้าเคสของคุณเริ่มต้นด้วย C M M I ก็เคสของคุณอยู่ที่ Miami Asylum Office นะคะ ถ้าเคสของคุณเริ่มต้นที่ C N K อยู่ที่ Newark Asylum Office นะคะ ถ้าเคสของคุณเริ่มต้นที่ ซี เอ็น วาย จะอยู่ที่ New York Asylum Office แล้วก็ถ้าเคสของคุณอยู่ที่ ซี เอส เอฟ จะอยู่ที่ San Francisco Asylum Office ค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะเขียนจดหมายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ในความเห็นที่หนึ่งสำหรับที่อยู่ของ Asylum Office ในเมืองต่างๆ ซึ่งจะเป็น address ที่คุณสามารถจะเขียนเข้าไปถอนเคสได้ โดยที่เราแนะนำอย่างนี้ว่าให้คุณแนบจดหมาย นะที่เรียกคุณไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ซึ่งมันจะมี receipt number นะคะ แล้วก็มีชื่อคุณอะไรต่างๆ อยู่ในนั้นมี address ของคุณเจ้าหน้าที่จะได้หาเคสของคุณได้ง่ายขึ้นนะคะ แนบไป แล้วก็เขียนจดหมายส่วนตัวของคุณขึ้นมา บอกว่าคุณเป็นเหยื่อของนายนิพนธ์นาแพง คุณไม่เคยเตรียมเอกสารการขอลี้ภัยใด ๆ เลยนะคะ ซึ่งเขาทำให้แล้วหลายคนก็เสียเงินไปหลายพันเหรียญกับอันกับการโดนหลอกในกรณีนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ในความเห็นที่ หนึ่ง จากกระทรวงยุติธรรมนะคะ เป็นลิงก์ที่เป็นข่าวของนายนิมนต์ซึ่งเป็นการถูกเขาเรียกว่านะพิพากษาเรียบร้อยแล้ว คุณปริ้นออกมานะคะ แล้วก็แนบไปด้วยเพื่อที่จะส่งไปให้เจ้าหน้าที่ได้อ่านในการถอนเคสนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้เข้าใจว่าไม่ใช่อยู่ๆคุณเขียนจดหมายไปโดยที่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายอะไรยังไง เจ้าหน้าที่อาจจะงงนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้ตาม follow up เคสของคุณ แล้วก็เข้าใจเคสของคุณได้ง่ายขึ้นว่า หนึ่ง คุณเป็นเหยื่อของนายนิมนต์แล้วก็แนบลิงก์จากกระทรวงเขาไม่ใช่แนบลิงก์เนี่ยปริ้นออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราแนบลิงก์ให้ในความเห็นที่ หนึ่ง แล้วก็ใส่เข้าไปด้วยว่าคุณเป็นหนึ่งในเหยื่อของนายนิมนต์ที่ถูกกระทรวงยุติธรรมนั้นทำการพิพากษาแล้วก็จับกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วเคสของคุณจะได้ถูกถอนออกไป เพราะว่าคุณจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน คุณจะได้ไม่ดูว่าเป็นการที่คุณร่วมมือในการฉ้อฉลกับนายนิมนต์ด้วยนะคะ ในกรณีที่อาจจะมีสมมติคุณจะปรับสถานะในอนาคต คุณอาจจะได้แต่งงานในอนาคต หรือจะได้มีนิรโทษกรรมในอนาคตเคสของคุณจะได้มีการอธิบายให้เจ้าหน้าที่ได้ว่าคุณเป็นหนึ่งในเหยื่อนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาต่อไปในอนาคตนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับมาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ